เรื่องของคุณทักษิณผมยังนึกไม่ออกเลยนะ ว่าคุณทักษิณจะไปล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยตรงไหน แกไปซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันตรงไหน เรื่องของคุณทักษิณผมยังนึกไม่ออกเลยนะ ว่าคุณทักษิณจะไปล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยตรงไหน แกไปซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันตรงไหน ไม่มีเลยและผมเชื่อว่าเชื่อโดยสุจริตใจเลยว่าการที่เขาได้รับพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้เนี่ย มาจากพระมหากษัตริย์โดยตรง แล้วเขาจะมาล้มล้างการปกครอง ซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้อย่างไร แล้วเขาจะมาซ้อกร่อนบ่อนทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้อย่างไรผมจึงยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้ผมว่าคนที่โกรธคนที่เกลียดคุณทักษิณนี่คงจะไปห้ามเขาไม่ได้ เพราะพวกนี้เท่าที่ผมดูอาการดูลักษณะแล้ว มันเข้ากระดูกดำ มันฝังรากลึก เปลี่ยนยากมากที่สุด แม้แต่จะเอาคนตื่นธรรมมาสอนมาบรรยายพวกนี้ก็ไม่มีทางที่จะตื่นรู้ได้ ต้องปล่อยให้ตกนรกหมกไหมปล่อยไปตามเวรตามกรรมจนฝ่าจะสิ้นลมหายใจ